มาถึงช่วงที่สองของรายการคือช่วงของ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะฮะนักเทคนิคของ Maybank กิมเองนะครับวันนี้ แนะนำมาสองตัวนะครับถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็อยู่ในกระแสเรื่องราวที่เรื่องราวของการเปิดเมืองกันเลยทีเดียวนั่นคือตัวของ CENTEL นะครับคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่า CENTEL นะครับเรียกว่าดูรูปแบบของกราฟแล้วมีลุ้นปรับตัวขึ้นต่อนะครับให้แนวรับ CENTEL นะครับตรง ให้แนวรับ CENTEL ที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้าน CENTEL อยู่ที่สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นของ CENTEL ปิดที่สามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึง เทคนิค สุดแซ่บตัวที่สองนะคุณอภิวัฒน์แนะนำในส่วนของ ซี เค นะครับชอการช่างนั่นเองนะครับเรียกว่าให้รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าโมเมนตัมนะครับดูดีนะครับให้แนวรับ ซี เค ที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์สำหรับแนวต้าน อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทวันนี้ราคาหุ้น ซี เค ปิดที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์คิดเป็น สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าสายเทคนิคนะก็ต้องยึดมั่นนะครับตามสัญญาณทางเทคนิคห้ามเอาพื้นฐานมาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวจิตใจมันจะวอกแวกนะครับคือจุดนี้